สงครามและความอดอยากสร้างความทุกข์ยากให้กับผู้คนในประเทศที่ไร้ความสงบสุข กลายเป็นปัญหาผู้อพยพที่ยุ่งยากพันลึกจนหาทางออกไม่ได้ ตัวอย่างส่งท้ายปลายปีต้องปรากฏการณ์อพยพหนีไฟสงครามกลางเมืองซีเรีย ผ่านมา ห้า ปียังไม่มอดดับ ก่อให้เกิดการอพยพครั้งมโหฬาร เริ่มกลางเดือนธันวาคม รัฐบาลซีเรียและเจ้าหน้าที่รัสเซียเปิดทางอพยพคนออกจากพื้นที่ทางตะวันออกของเมืองอเลปโปช่วยคนออกนอกพื้นที่ได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน คน รวมถึงสมาชิกกลุ่มกบฏราว สี่พัน คน แต่อากาศหนาวสุดขั้วทำให้แผนอพยพต้องชะงัก ชาวซีเรียกว่า เจ็ดพัน คน นับถอยหลังรอวันได้ออกจากสมรภูมิรบ ท่ามกลางอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง แต่ไม่ได้ไร้การเหลียวแล มีสหประชาชาติคอยดูแลสังเกตการตลอดการเดินทาง ก่อนเปิดโต๊ะเจรจาสันติภาพซีเรียรอบใหม่ที่นครเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ปีหน้า ทิ้งคำถามคาใจว่าก้าวต่อไปของผู้อพยพซีเรียจะเป็นอย่างไร หากประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาดของซีเรีย รุกคืบยึดคืนฐานที่มั่นจากกลุ่มกบฏที่มีแรงสนับสนุนจากนอกประเทศ ชะตากรรมของผู้อพยพที่จากบ้านเกิดเปิดศักราชใหม่กระแสยังไม่มีถอย ปัญหาในตะวันออกกลางและแอฟริกาทำให้เกิดคลื่นมนุษย์โยกย้ายถิ่นฐานหนีภัยจากบ้านข้ามไปหาชีวิตที่ดีกว่า ปีนี้มีผู้อพยพเดินทางเข้ายุโรปมากกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แต่ความหวังที่ตั้งไว้ต้องพังทลาย กลับกลายเป็นว่ามากกว่า สี่พันเจ็ดร้อย คนต้องจบชีวิตอยู่กลางทะเลซึ่งทั้งปีนี้มีผู้อพยพลดน้อยลงกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่กลับมีปัญหาฝังรากลึกสร้างความขัดแย้งในแทบทุกพื้นที่ที่เหยียบย่างไป เพราะมีทั้งผู้สนับสนุนต้อนรับและต่อต้านผู้ลี้ภัย แถมมาตรการรองรับผู้ลี้ภัยของสหภาพยุโรปก็ยังเหมือนไม่ได้ผลอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจน ที่สำคัญยุโรปยังเจอภัยอาชญากรรมและความรุนแรงที่แฝงมากับผู้อพยพสร้างเรื่องปวดเสียนเวียนเกล้าให้ไม่เว้นแต่ละวันทั้งคนร้ายไล่แทงผู้คนบนขบวนรถไฟในเยอรมนี และกลุ่มผู้อพยพจุดไฟเผาที่พักในค่ายผู้อพยพในฝรั่งเศส ฝั่งอาเซียนมีกลุ่มโรฮิงญาชาติพันธุ์ไร้รัฐเป็นปัญหาทางการเมืองที่ฝังลึกสาวต่อไปจนถึงขบวนการค้ามนุษย์ต่อเนื่องมาถึงปัญหาล่าสุดของการใช้ความรุนแรงในรัฐยะไข่ในเดือนตุลาคมกับเหตุโจมตีป้อมตำรวจบริเวณชายแดนรัฐยะไข่มีตำรวจเสียชีวิตเก้านายชนวนเหตุให้กองทัพเมียนมาส่งกำลังเข้าไปปราบปรามในพื้นที่ดังกล่าวจนมีผู้เสียชีวิตแล้วแปดสิบหกคนความไม่สงบทำให้ชนกลุ่มน้อยชาวโรฮิงญาหนีเหตุรุนแรงดังกล่าวไปบังกลาเทศราว สองหมื่นเจ็ดพัน คนปัญหาใหญ่ที่ท้าทายการบริหารงานขององซานซูจีที่เพิ่งเข้ามาบริหารประเทศได้เพียงเก้าเดือนที่สุดแล้วอาเซียนจำต้องยื่นมือเข้าไปไกล่เกลี่ยได้ผลลัพธ์สองทางคือเมียนมาตกลงที่จะรายงานความคืบหน้าต่อประเทศสมาชิกอาเซียนเกี่ยวกับสถานการณ์ในรัฐยะไข่และเมียนมาซาบซึ้งอย่างมากกับข้อเสนอช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจากบรรดาชาติสมาชิกอาเซียนและจะเปิดทางให้หน่วยบรรเทาทุกข์เข้าพื้นที่ ซึ่งปัญหาโรฮิงญายังคงต้องจับตาต่อเนื่องข้ามปีว่าพลังหญิงจะนำพาความสงบสุขมาสู่เมียนมาได้หรือไม่
ถ้าพูดถึงเรื่องของ คุณสมบัติที่องซานซูจีรวมถึงชื่อเสียงภาพลักษณ์ที่สะสมมาผมคิดว่าองซานซูจีทำได้ แล้วก็เขาเขาพิสูจน์ให้กับคนทั้งภายในและภาย ภายนอกชัดเจนว่าความอดทนอดกลั้นความยึดมั่นในประชาธิปไตยเนี่ยมันมันสามารถให้ผลตอบแทนในระยะยาวได้การต่อสู้ขององซานซูจีผมคิดว่ายังเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ประเทศนี้อยู่ นะครับแต่ทีนี้เนี่ยต้อง ในทางกลับกันมันกลายเป็นอุปสรรคเพราะคนคาดหวังเยอะ คนคาดหวังมากว่าองซานซูจีมีความเป็นประชาธิปไตยสูงขึ้นมาเป็นผู้นำอาจจะไม่ใช่ผู้นำสูงสุดของประเทศแต่เป็นผู้นำสำคัญจะสามารถจรรโลงและให้ประชาธิปไตยกับประเทศนี้ได้ทันทีผมคิดว่ามันต้องใช้เวลา การเป็นประชาธิปไตยขององซานซูจีเองมันอยู่บนพื้นฐานสังคมที่ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยมาตั้งแต่แรกเริ่มมันต้องมีกระบวนการพัฒนา
หลายประเทศทั่วโลกต้องแบกรับกับผู้ลี้ภัยที่หนีร้อนมาพึ่งเย็นแต่วงจรผู้อพยพยังคงดำเนินต่อไปซึ่งข้าหลวงใหญ่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ มองว่าความขัดแย้งและการเข่นฆ่าบังคับให้ผู้คนต้องหนีตายจากถิ่นฐานมากขึ้นเรื่อยๆแต่กระแสต่อต้านผู้อพยพเป็นอุปสรรคและบีบพื้นที่ตั้งถิ่นฐานให้แคบลงรวมถึงการเมืองในประเทศที่กำลังจะมีการเลือกตั้งผลัดเปลี่ยนผู้นำก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะชี้ชะตาปัญหาผู้อพยพว่าจะเป็นไปในทิศทางใด ทีมข่าวต่างประเทศ True for You รายงาน